สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับพี่แพทอีกหนึ่งหัวข้อเนาะสำหรับต้นเดือนของเรา เป็นไปไม่ได้เลยว่า หัวข้อจะไม่เกี่ยวกับงานขายนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือเป็นช่วงของต้นเดือนนะคะ คือเป็นช่วงของการทำเงินนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะพี่มีหัวข้อที่จะให้น้องๆลองเอาไปเล่นกับลูกค้าดูอีกหนึ่งหัวข้อนะคะ หัวข้อของพี่คือ สี่ แรงกระตุ้น นะฮะ สี่แรงกระตุ้นคืออะไร คือการทำให้สิ่งสิ่งหนึ่งนะคะมีค่ามากขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้ถ้าเรามีแรงกระตุ้นที่ดีให้กับลูกค้า การตัดสินใจซื้อหรือการเร่งตัดสินใจของลูกค้าเนี่ย จะเร็วมากขึ้น ดังนั้น ช่วงนี้เป็นช่วงของต้นเดือนนะคะ ลูกค้าจะเป็นจะจะไม่ค่อยคิดอะไรเยอะมากนะคะ จะซื้อของได้ง่ายมากกว่ากลางเดือนเนาะ ดังนั้นวันนี้นะคะ หัวข้อนี้อาจจะเป็นหัวข้อที่ตอบโจทย์สำหรับกลุ่มลูกค้าต้นเดือนนะคะ ดังนั้นโปรโมชั่นเนี่ยแน่นอนแหละเป็นโปรโมชั่นสำคัญมากๆในการกระตุ้น ลูกค้านะคะ ให้ซื้อสินค้าได้เร็วขึ้น เนาะ ดังนั้น หัวข้อสี่แรงกระตุ้นเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้า เห็นความสำคัญในตัวสินค้าได้ง่ายขึ้น นะคะ โอเค มาต่อเลย ข้อแรกนะคะ สี่แรงกระตุ้นของพี่คืออะไร สี่แรงกระตุ้นของพี่คือการหวังผลนะคะ น้องๆต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าหวังผลเนี่ย หวังผลอะไรนะคะ ในการประโยค ในการใช้ประโยค ในการพูดกับลูกค้าเนี่ย การหวังผลเราพูดอะไรบ้างนะคะ การหวังผลเนี่ยคือพูดถึงความแตกต่างหรือความคุ้มค่าที่ให้ลูกค้าเห็นภาพนะคะ ชัดเจนว่า สิ่งที่เขากำลังจะซื้อไปเนี่ยมันจะมีผลส่งอะไร ส่งผลดีอะไรกับเขาได้บ้างนะคะ สิ่งที่น้องๆจะต้องพูดให้ลูกค้าเห็นภาพนะคะ พูดถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นหลังการใช้งาน เห็นปะ มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่เราจะต้องพูดให้ลูกค้าคำนึงถึงและเห็นในสิ่งที่ เขากำลังซื้อไปนะคะ พูดถึงข้อแตกต่างของแบรนด์เราและแบรนด์ที่ลูกค้าดูนะคะ โดยที่ไม่ต้องพูดให้มัน เวอร์มาก แต่พูดให้เห็น คุณสมบัติหรือภาพใกล้เคียงกันเนาะ ดังนั้นเวลาที่เราจะขายของหรือพูดถึงการหวังผลเนี่ย มันจะทำให้ลูกค้าคิดวิเคราะห์และตัดสินใจเองได้ว่า เขาควรที่จะตัดสินใจซื้ออะไรนะคะ พูดถึงสิทธิประโยชน์ที่จะที่จะได้รับมีอะไรบ้าง นอกเหนือจากแบรนด์ที่ลูกค้าดูอยู่ แบรนด์ของเรา support อะไรได้ลูกค้าได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นหลังการขาย คุณภาพของแบรนด์นะคะ ingredient หรือส่วนผสมต่างๆที่แตกต่าง นะคะ และผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับมากกว่าเงินที่จ่ายมีอะไรบ้าง ดังนั้นการหวังผลเนี่ยจะเป็นการหวังผลในเรื่องของ ถ้ามุมของพี่คือการบอกในเรื่องของผลลัพธ์ที่ลูกค้าจะได้รับนั่นเองนะคะ ดังนั้นวันนี้ถ้าเราทำให้ลูกค้าเข้าใจ กับผลลัพธ์ที่เขาจะได้ในการจ่ายเงินครั้งนี้ มันจะทำให้เขาตัดสินใจซื้อและเห็นโอกาสในการ ซื้อสินค้าเนี้ยได้ง่ายมากขึ้น ดังนั้นการหวังผลเนี่ยมันมันมันมี มันมีเยอะมากๆ สิ่งที่น้องๆจะต้องพูดให้ลูกค้าเห็นภาพนะคะ ดังนั้นมันเป็นสไตล์แล้วกันเนาะ มันเป็นสไตล์ของแต่ละคนแล้วกันว่า แต่ละคนเนี่ย ควรที่จะ พูดอะไรในช่วงของหวังผลให้กับลูกค้าเกิดความอยากได้นั่นเอง อยากได้อยากลองอยากจับอยากเทสหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่ทำให้ลูกค้าเกิดความอยาก นี่คือการ ทำให้ลูกค้าหวังผลนะคะทำให้ลูกค้าหวังผลที่จะได้รับที่ตามมา ถ้าวันนี้ลูกค้าเปิดใจที่จะมาดูที่บูธของเรา หรือมาเทสสินค้าของเรา หรือว่ามาจับ สินค้าของเรา ดังนั้นโอกาสที่จะปิดการขายหรือลูกค้าจะตัดสินใจซื้อเนี่ย มามาค่อนข้าง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะพูดให้ลูกค้าเห็นผลที่เขาจะได้รับ ตรงจุดของลูกค้าหรือตรงความต้องการของลูกค้าหรือเปล่านะคะ นี่คือการหวังผลในสไลด์แรกของพี่เนาะ สองนะคะ สไลด์ที่สองแน่นอนแหละนะคะ เมื่อเราพูดถึงความเมื่อเราพูดถึงหวังผลไปแล้วนะคะ แน่นอนสิ่งถ้าลูกค้ายังไม่ตัดสินใจซื้อในสไลด์แรก สไลด์ที่สองที่น้องๆจะต้องทำนะคะ เพื่อให้เกิดการ เสียดายความสูญเสียเกิดขึ้นหรือเอาความรู้สึกให้ลูกค้าเสียดายอะฮะ เพราะงานขายมันอยู่ที่ความรู้สึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเสียดาย ความรู้สึกคาดหวังหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เวลาที่ลูกค้าจะเข้ามาซื้อของเนี่ย ถ้าพนักงานขายเก่งๆ หรือพนักงานขายที่ เคยทำงานมาสักพักหนึ่ง เขาจะรู้อารมณ์ลูกค้าว่าควรที่จะพูดหวังผลหรือสูญเสียเวลาไหน หรือช่วงจังหวะไหน สไลด์ที่สองแน่นอน คือการสร้างความสูญเสีย สร้างความสูญเสียคืออะไร พูดด้วยน้ำเสียงที่ทำให้เกิดความเสียดายนะคะ ช้อยแรกเลย เสียดาย เสียดายเรื่องอะไร เสียดายเรื่องโอกาสนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นวันสุดท้าย โปรโมชั่นลดราคานะคะ หรือว่าช่วงนี้นะคะของเราก็จะมีโปรโมชั่นในเรื่องของซื้อคู่ลดถูกกว่า ดังนั้นพวกนี้ล่ะค่ะ มันเป็น มันเป็นการทำให้ลูกค้าเกิดความเสียดาย เมื่อลูกค้าซื้อหนึ่งชิ้น ถ้าเราพูดให้ลูกค้าเกิดอารมณ์เสียดายหรือสูญเสียเกิดขึ้น ดังนั้นเขาจะตัดสินใจซื้อเองโดยอัตโนมัติ อัตโนมัติทันทีเนาะ ดังนั้นซื้อคู่ของเราเนี่ยมันจะประหยัดไปเซตละประมาณเกือบ ห้าหกร้อย เลย ดังนั้นมันจะทำให้ยอดขายของเราพุ่งขึ้นได้เร็ว ถ้าวันนี้เราสามารถพูดให้ลูกค้าเห็นความสูญเสียหรือเกิดอารมณ์เสียดายเกิดขึ้นได้ ดังนั้นวันนี้แน่นอนแหละ ทำ- มันจะทำให้ อ่า ลูกค้าเกิดความสูญเสียหรือเกิดมีความรู้สึกแบบนี้ได้ มันต้องใช้อารมณ์นะคะ หรือความรู้สึกที่จะทำให้ลูกค้าเกิดอารมณ์ร่วมกับเราได้ คำพูดนะคะ น้ำเสียง หรือท่าทางอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้รู้สึกเสียดาย เฮ้ยลูกค้าปกติแล้วลูกค้าใช้เป็นตัว อ่า Essence Radiant Essence อยู่แล้ว ตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นคุณพี่ซื้อคู่กับ Booster Cream ลูกค้าปกติแล้วลูกค้าจ่ายประมาณ สามพันสองร้อยแปดสิบ เลยนะ แต่ตอนนี้ลูกค้าโปรอ่ะมันมีแค่ สิบ วันเท่านั้นลูกค้า ตอนนี้คือสินค้ามันยังไม่ได้เข้าเนาะ ตอนนี้อยู่ที่บูธหนูมีประมาณ สองสาม คู่เอง ดังนั้นหนูอ่ะเสียดายแทนลูกค้าจริงๆเลย เพราะว่าลูกค้าซื้อคู่อ่ะลูกค้าจ่ายแค่ สองพันสองร้อยแปดสิบ ลูกค้าจ่ายเงินแค่ชิ้นละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเอง ดังนั้นมันคุ้มกว่านะพี่ เพราะตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ส่งเสริมกันและกัน เมื่อลูกค้าใช้ Essence อยู่แล้ว ลูกค้าลองลง booster ตามอีกรอบหนึ่ง มันจะทำให้ประสิทธิภาพหรือผลลัพธ์มันชัดเจนมากขึ้น เห็นปะ นี่คือการสร้างความสูญเสียให้ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเสียดายนะคะ หรือน้องๆชอบขายเครื่องสำอางกันนะคะ เมื่อวันนี้ถ้าลูกค้าซื้อพวกเครื่องสำอางนะคะ ถ้าเป็นเราเปิดตัวด้วยรองพื้นหรือเปิดตัวด้วย primer นะคะ ตัวใดตัวหนึ่งก็แล้วแต่ ดังนั้นมันเป็น signature ที่เราจะต้องที่ที่ลูกค้าจะต้องใช้คู่กันนะฮะ วันนี้ถ้าลูกค้าใช้แค่รองพื้นอ่าผิวลูกค้าก็จะแห้ง matte นะคะ ถูกไหม เครื่องสำอางก็จะไม่ค่อยติดทนนานมากขึ้น แต่ถ้าวันนี้เราสามารถขายคู่กับ primer ลง primer คู่กับรองพื้นนะคะ คุณพี่ผิวของลูกค้าจะฉ่ำ และติดทนนานสีจะชัด แล้วก็ไม่เยิ้มไม่หยาระหว่างวัน เห็นปะ ดังนั้นมันสะเราเราสามารถพูดให้ลูกค้าเห็น ถึงความแตกต่างหรือเกิดความเสียดายไหมเวลาที่ลูกค้าซื้อแค่ตัวใดตัวหนึ่งไปแล้วเอ่อแล้วไม่ซื้อคู่กัน ลูกค้าจะมีผลเสียอะไรบ้าง หรือว่าลูกค้าจะจะพลาดโอกาสอะไรบ้าง ดังนั้นมันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่พี่อยากจะให้น้องๆลองเอาไปเล่นกับลูกค้าดูนะคะ ช่วงต้นเดือนลองลองลองได้เยอะๆเลยฮะเพราะว่าลูกค้าเงินออกนะคะแล้วก็มีทุนในการซื้อค่อนข้างแน่นอยู่แล้วในช่วงของต้นเดือนนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ลูกค้าจะต้องซื้อสินค้าจับจ่ายใช้สอยเนาะค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ดังนั้น ในเรื่องของ part sale หรือเรื่องของ rehack เนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ ที่ง่ายเนาะในเรื่องของต้นเดือน เนาะดังนั้นโปรโมชั่นของเราเนี่ยมันต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ พยายามขาย หนึ่ง ชิ้นให้ได้ก่อน แล้วค่อยสร้างความสูญเสียหรือเกิดความเสียดายให้กับลูกค้านะคะ เวลาที่ลูกค้าซื้อ หนึ่ง ตัวแล้วเขาจะมั่นใจในตัวสินค้าที่เขากำลังจะใช้ตัวต่อไปนะคะ ดังนั้นถ้าหนูจะทำให้ลูกค้าซื้อชิ้นที่สองได้ ชิ้นแรกน้องๆจะต้องปิดให้ได้ และมั่นใจว่าลูกค้าซื้อแล้วเนาะ สูญเสียในเรื่องของโปรโมชั่นเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนที่พี่พูดเมื่อสักครู่เลยนะคะ โปรโมชั่นอะไรบ้าง ซื้อคู่ถูกกว่านะคุณพี่ประหยัดไป ห้าหกร้อยเลยนะคะ หรือว่าใช้คู่กันเนี่ย มันจะเพิ่มประสิทธิภาพตัวที่ลูกค้าใช้ตัวหลักนะให้มันมี ให้มันมีคุณภาพมากขึ้น หรือว่าแน่นมากขึ้น หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพ มากขึ้น หรือบูธบูธบูธไหนที่มีอของแถมนะคะ ลองเล่นกับลูกค้าดูได้นะคะ เมื่อลูกค้าซื้อ หนึ่ง ชิ้นนะคะ ลองเอาของแถมมาเพิ่มมูลค่าในบิลของทุกคนดูนะคะ ลูกค้าซื้อ หนึ่ง ชิ้นพันกว่าบาทแล้ว ลองดูค่ะว่าเราสามารถเอ่อเราสามารถเพิ่ม ตัวสินค้าอีกหนึ่งตัวให้ลูกค้าได้หรือเปล่า ลูกค้าอาจจะซื้อเป็น รองพื้นนะคะ เราสามารถขาย Ultimate ได้ไหมที่เป็น Cleansing หรือเป็นเซรั่มคู่ได้ไหม ถ้าลูกค้ารวมกันลูกค้าได้ตัวนี้ฟรีนะคะ โอเค เห็นป้ามันก็จะทำให้เพิ่มยอดหรือว่าเพิ่มยอดบิลหรือว่ายอดขายในบิลนะคะได้มากขึ้น ดังนั้นการสูญเสียเนี่ยเราสามารถ ทำได้ทุกๆช่วงในการขายนะคะ พูดไปแล้วให้ลูกค้าลองคิด พูดไปให้ลูกค้าลองคิดเหมือนเราเป็นคนยิงคำถามและให้ลูกค้าคิด ยิงคำถามให้ลูกค้าคิดนะคะ ลูกค้าลูกค้าไม่ซื้อคู่กัน ซื้อคู่ซื้อคู่กันดีกว่าหรือเปล่าคุณพี่ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าคุณพี่เป็นพวกฝ้ากระจุดด่างดำอยู่แล้วค่ะ ใช้ Radiant Essence ตัวเดียวมันจะช่วยแค่ ลบเม็ดสีเมลานินนะ แต่ถ้าเป็นตัว booster คู่กันเนี่ย มันจะทำให้ผิวของคุณพี่ฉ่ำขึ้นแข็งแรงขึ้น แล้วก็ชุ่มชื้นขึ้น การเกิดพวกเม็ดสีเมลานิน หรือพวกฝ้ากระเนี่ยก็จะน้อยลง เพราะผิวเราชุ่มชื้นเวลาที่โดนแดดเนี่ย การเผาไหม้ของแดดพวก ยู วี มันก็จะน้อยถึงผิวเราน้อยลงนะคะ ดังนั้นพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ พนักงานขายจะต้องทำให้ลูกค้าเกิดความสูญเสียให้ได้ ถ้าวันนี้ลูกค้าสัมผัสหรือรู้สึกถึงความสูญเสียได้ เขาจะซื้อได้ง่ายขึ้น เนาะ นี่คือสไลด์ที่สอง นะคะ โอเค สไลด์ที่สองเนี่ยนะคะ ลอง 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 น้องๆลองฝึกกับลูกค้าจริงดูนะคะ ลองพูดแบบว่าทำให้เขารู้สึกสูญเสียโอกาส สูญเสียในเรื่องของสิ่งที่มันจะทำให้เขาดีขึ้นนะคะ ถ้าวันนี้ลูกค้าสัมผัสหรือรู้สึกถึง ความสูญเสียได้ มันจะทำให้ลูกค้าซื้อสินค้าของเราได้ง่าย หรือว่าปิดการขายได้เร็วมากขึ้นเนาะ โอเค หัวข้อที่สามนะคะ หรือช้อยที่สามของพี่เนี่ย คือการสร้างความไม่แตกต่างนะคะ โอเค สร้างความไม่แตกต่างคืออะไร แหล่งที่มานะคะ หรือว่าตัวข้อมูลต่างๆ พนักงานขายจะต้องมี ถ้าเราจะทำให้ ถ้าเราจะกระตุ้น ลูกค้า ในหัวข้อนี้นะคะ การสร้างความไม่แตกต่างนี่ก็คือการสร้างในเรื่องของรีวิวนะคะ สื่อโฆษณา หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่แบรนด์อื่นๆเขามีนะคะ แบรนด์เราก็มีเหมือนกัน ดังนั้นถ้าวันนี้ลูกค้าติดรีวิว ติดแบรนด์ หรือว่าเคยใช้แบรนด์อื่นๆมาอยู่แล้วอะค่ะ ดังนั้นการสร้างความไม่แตกต่างเนี่ย มันเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างสำคัญกับกลุ่มลูกค้าประเภทนี้ นะคะ เวลาที่เราเจอลูกค้าประเภท เอ่อติดรีวิว หรือว่าติดแบรนด์มาอยู่แล้วเนี่ยค่ะ แหล่งที่มาหรือข้อที่มันคล้ายๆกับแบรนด์ที่ลูกค้าดู สิ่งที่เราจะต้องพูดให้ลูกค้าเข้าใจคือแหล่งพวกนี้นะคะ คือการสร้างความไม่แตกต่าง เช่นอะไรรู้ป่ะ เช่นอะไรบ้าง เช่น วันนี้ลูกค้ามาดูแบรนด์ประจำของลูกค้าอยู่แล้ว โอเค คุณพี่ปกติตัวนี้ดีมากเลยน้องรีวิวเยอะมาก คุณพี่จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีแบรนด์ที่ใกล้ๆเคียงกัน แต่ลูกค้ามันจะดีกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้รีวิวเยอะ โฆษณาเยอะ คนใช้จริงเยอะ ดาราหมอ หรือว่า ingredient หรือการผ่านการทดสอบเนี่ยค่อนข้างแน่นมากๆ คล้ายๆกับแบรนด์ที่ลูกค้าดูเลย แต่ ลูกค้าข้อดีของเขาคือลูกค้าไม่ต้องแยกเช้าเย็น ไม่ต้องแยก day cream night cream และไม่ต้องแยกปัญหาผิวเลย ถ้าลูกค้าเป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้าผิวแห้งอยู่แล้วช่วงนี้ ฤดูค่อนข้างหนาวเนาะดังนั้นผิวลูกค้าแห้งอ่อนแอ นอนดึก จริงๆแล้วลูกค้าใช้แค่ หนึ่งถึงสอง ตัวจบเลย ลูกค้าลองดูมะ ตัวนี้คล้ายๆกับตัวที่ลูกค้าดูเลย หนูอยากจะลองให้ลูกค้าลองเทส หรือลองฟังดูก่อนว่ามันเหมาะกับลูกค้าไหม ถ้าลูกค้ารู้สึกว่ามันเหมาะมันตรงจุดที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าลองเปิดใจลองใช้หนึ่งตัวดูก่อนนะคะหนึ่งตัวดูก่อน หรือลองใช้สัก หนึ่งถึงสอง ตัวก่อน เพื่อจะทำให้ลูกค้าเห็นความแตกต่างเนาะ แหล่งที่มาความเป็นมาที่คล้ายกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ เห็นปะฮะ สิ่ง สิ่งที่ลูกค้าต้องการคืออะไร ลูกค้าเป็นฝ้า อะไรบ้างที่มันจะสามารถแก้ไขฝ้าของลูกค้าได้ บางแบรนด์ก็จะมี ingredient ที่ใกล้เคียงกัน วิตามิน บี สาม ไทแอมิดอล นะคะ เมราซิล เมราซิโร หรือว่าวิตามิน บี สาม เห็นปะ บี วาย วิตามิน ซี บี เอช เอ เอ เอช เอ พวกเนี้ยมันจะเป็นกลุ่มเดียวกันในเรื่องของ ทำให้ผิวกระจ่างใสทั้งหมดเลย ดังนั้นนี่คือการสร้างความไม่แตกต่างนะคะ รีวิว เห็นปะ รีวิว แบรนด์นี้มีอะไรบ้าง แล้วแบรนด์เราล่ะ รีวิวเรื่องอะไรได้บ้าง สื่อโฆษณา เห็นปะ ของเราก็มีหมดเลย นัก นักแสดง ดาราหมอนะคะ YouTube Google TikTok Facebook Instagram ทุกอย่างคุณสามารถเปิดให้ลูกค้าเห็นสื่อหรือรีวิวได้หมดเลยนะคะ ตัวเองรวมไปถึงตัวเองสำคัญมากๆ พี่จริงๆแล้วเมื่อก่อนหนูก็ใช้แบรนด์เดียวกันกับคุณพี่ดูเนี่ยแหละค่ะ อืมมันก็ทำให้ตอนที่หนูใช้มันก็ดีค่ะพี่ แต่ลองหนูหยุดใช้ สองสาม วันหรือ หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยมันก็จะเริ่มกลับขึ้นมาใหม่ แต่หนูเปลี่ยนลองเปลี่ยนหรือลองเปิดใจเนี่ยลองมาใช้แบรนด์เนี้ยดูอะค่ะพี่ แบรนด์ Aqua Plus Series Ultimate หรือ V เนี่ย มันทำให้ผิวของหนูแข็งแรงขึ้น เวลาที่หนูหยุดใช้ หนึ่ง สัปดาห์หรือ สอง สัปดาห์เนี่ย ผิวของหนูไม่กลับขึ้นมาเลยนะคะ แต่มันจะให้ผิวเราชุ่มชื้น แต่เวลาที่หนูจะไปใช้แบรนด์อื่นนะคะ มันจะทำให้ผิวหนูแข็งแรงขึ้นเนี่ย หนูใช้ หนูหยุดใช้มาสักพักหนึ่งแล้วหนูมาเปลี่ยนมาใช้เนี่ย ผิวหนูแข็งแรงขึ้น เห็นปะ รวมไปถึงเพื่อนร่วมงาน นะฮะ พี่น้องคนนั้นก็ใช้ น้องแคชเชียร์เห็นไหมคะ น้องแคชเชียร์คนสวยๆคนนั้นนะคะ น้องก็ใช้ Aqua Plus Series เหมือนกัน น้องก็ใช้ V เหมือนกัน น้องก็ใช้ Ultimate เหมือนกัน น้องก็ใช้ บี วาย เอส เหมือนกัน ดังนั้นพวกเนี้ยมันจะเป็น มันจะเป็นหัวข้อที่สร้างความไม่แตกต่างให้กับลูกค้า สร้างความไม่แตกต่างพูดกันให้ง่าย หรือว่าทำให้เข้าใจง่ายมากขึ้นคือไม่ได้ทำให้ลูกค้าเป็นคนแรกที่ลองอะฮะ ทำให้ลูกค้าเออมันเป็นเรื่องปกติว่าเออสินค้าตัวเนี้ยหลายๆคนเขาก็ใช้หลายๆคนหลายๆคนก็เห็นความแตกต่างและดีขึ้นแบบชัดเจนและปลอดภัย ดังนั้นสร้างความไม่แตกต่างของพี่คือไม่ใช่ทำให้ลูกค้าเป็นคนแรก หรือเป็นคนที่ลองของอะค่ะ ดังนั้นถ้าวันนี้เราทำให้ลูกค้าอุ่นใจในเรื่องของสร้างความไม่แตกต่าง หรือกระตุ้นในเรื่องของสร้างความไม่แตกต่างนี้ได้ มันก็จะทำให้ลูกค้าเปิดใจและเปิดใจลอง เปิดใจซื้อและเปิดใจใช้งานของแบรนด์เรานั่นเองนะคะ ดังนั้นนี่คือการสร้างความไม่แตกต่างในสไลด์ที่สามของพี่ นะฮะ สไลด์ที่สี่นะคะ สไลด์สุดท้ายพี่จะพยายามทำทุกๆสไลด์ไม่ให้เกิน ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า นาทีเนาะ เพราะว่าจะทำให้น้องๆไม่ต้องแบบยืดยาวมากในการดูคลิปของพี่นะคะ สไลด์ที่สี่เนี่ยแน่นอนนะคะ จะค่อนข้างสำคัญเช่นกันนะคะ สไลด์ที่สี่เนี่ยคือสไลด์ในเรื่องของการเร่งรีบนะคะ การเร่งรีบเนี่ยคือการใช้ประโยคปลายปิดเพื่อสรุปบทสนทนานะคะ ประโยคปลายปิดเพื่อสรุปบทสนทนานะคะ สนทนาอะไรบ้าง เพราะตัวข้อหัวสไลด์นี้นะคะ มันจะเป็นทำ มันจะทำให้ ลูกค้าเนี่ย ตัดสินใจซื้อหรือเร่งรีบไปจ่ายเงินได้เร็วขึ้นนะคะ ประโยคปลายปิด ก็คือตรงตัวเลยฮะ ประโยคปลายปิดคือประโยคที่ไม่ต้องการคำตอบ หรือไม่ต้องการถามอะไรลูกค้าแล้ว คุณลูกค้าตัวนี้เหมาะกับคุณลูกค้ามากนะคะ คุณพี่ลองใช้ดูนะคะ หนูว่าตัวนี้มันจะทำให้ลูกค้าดีขึ้น ตัวนี้มันจะทำให้ผิวของลูกค้ากระชับเฟิร์ม ลดเลือนริ้วรอย จุดด่างดำได้เร็วขึ้น สิบสี่ หรือ ยี่สิบเอ็ด วัน นี่คือการเร่งรีบในการปิด นะคะ การเร่งรีบเนี่ยหรือสไลด์กระตุ้นเร่งรีบเนี่ยมันจะอยู่ในขั้นตอนที่สี่ นะคะ การสี่แรงกระตุ้นเนี่ยหัวข้อที่พี่แชร์วันนี้นะคะ มันจะอยู่ในขั้นตอนที่สี่ของห้าขั้นตอนนะคะ ดังนั้นถ้าเราสามารถใช้สี่แรงกระตุ้นเนี่ยในในขั้นตอนที่สี่ได้ถูกต้องถูกวิธีนะคะ ถูกเวลา มันจะทำให้สินค้าที่ลูกค้ากำลังจะตัดสินใจซื้อและซื้อได้ง่ายมากขึ้น ดังนั้นประโยคที่ นะคะ มันจะทำให้ลูกค้า ซื้อ และไปจ่ายตังค์ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นวิธีของพี่ พี่จะทำ พี่จะทำช้อยมาให้น้องๆลองไปเล่นกับลูกค้าดูเนาะ สำหรับ อ่า วีคต้นเดือนแบบนี้นะคะ ยื่นสินค้าให้ลูกค้าจับเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ดังนั้นการเร่งรีบเนี่ยน้องๆเคยลองรีเช็คตัวเองหรือเปล่าว่าเคยยื่นสินค้าให้ลูกค้าจับลองลองเป็นเจ้าของดูหรือยังนะคะ เหมือนกันค่ะ เหมือนกันข้อนี้เหมือนกันเวลาที่เราจะไปซื้อรถอะไรก็แล้วแต่มันจะมีเทสไดรฟ์หรือว่าทดลองขับ เพราะอะไร เพราะว่ามันจะทำให้ลูกค้า อุ่นใจหรือว่าแสดงความเป็นเจ้าของก่อนนะคะ ในการซื้อของนั่นเอง ถ้าวันนี้เราแสดงความเป็นเจ้าของ ได้ทำให้ลูกค้าเกิด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร แสดงความเป็นเจ้าของในตัวสินค้านั้นแล้วอะค่ะ มันจะทำให้ ลูกค้าไว้วางใจผลิตภัณฑ์นั้น หรือว่าเปิดใจในผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังแนะนำหรือกำลังขายให้ลูกค้านั่นเอง เวลาที่เราจะไปซื้อรถเนี่ยเห็นปะ เขาก็จะมีให้ทดลองขับ การแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ดังนั้นการขายของของเราก็เหมือนกันค่ะ เราต้องให้ลูกค้า แสดงความเป็นเจ้าของก่อน หรือยื่นสินค้าให้ลูกค้าจับดูก่อน นะฮะ เห็นปะ ยื่นสินค้าให้ลูกค้าจับ นะคะ แล้วดึงกลับมานะคะ เพื่ออะไร เพื่อเช็คว่าเวลาที่ลูกค้าจับสินค้าค่ะ ความรู้สึกหรืออารมณ์เขาอะค่ะ เวลาที่เราดึงสินค้ากลับอะ เขาจะหน่วงหน่วงไหม หรือว่าเขามีแรงต้านไหมในตัวสินค้า เขาเกิดอารมณ์หรือความอยากหรือว่าต้องการไหมในตัวสินค้าที่เรากำลัง present หรือนำเสนอเขาอยู่ เห็นปะ วิธีของพี่ใน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใน choice สีชมพูเลยนะคะ คือหยิบยื่นจับดึงกลับปากพูด เห็นปะ คุณพี่คะ ตัวเนี้ยคุณพี่ลองจับดูค่ะ คุณพี่ ตัวนี้มันเหมาะกับคุณพี่มาก เพราะว่าตัวนี้มันจะมีส่วนผสมตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ดึงกลับ แต่คุณพี่ หนูบอกตรงๆ วันนี้ถ้าคุณพี่ซื้อวันนี้นะคะ คุณพี่จะได้รับโปรโมชั่นสุดคุ้มมากๆ เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้ เอ่อ ลูกค้าซื้ออะค่ะ มันจะได้ เอ่อ ส่วนลด นะคะ เท่านี้ เท่านี้ เท่านี้เลยนะคะ ในช่วงของต้นเดือนเอาใจลูกค้าที่ เอ่อ ซื้อของในช่วงของสิ้นเดือนนี้เลยนะคะ หรือลูกค้าลองเอาตัวนี้ไปลองใช้ดูก่อนนะคะ ใช้ดีค่อยว่ากัน ตัวที่สอง ตัวที่สาม สินค้าคุณมันต้องมีคุณลูกค้า ต้องคิด ไม่ต้องคิดเยอะแล้วคุณพี่ ตัวนี้มันเหมาะกับคุณพี่จริงๆ เชื่อหนู เห็นปะ คำเหล่านี้นะคะ จะเป็น อ่า จะเป็น คำพูดที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อหรือว่าเปิดใจลองสินค้าของเราได้เร็วมากขึ้น ดังนั้นพี่อยากจะให้น้องๆลองเอาหัวข้อสี่แรงกระตุ้นทั้งหมดสี่ ช้อย สี่สไลด์ของพี่เนี่ย ลองไป ลองไปปรับหรือลองไปเล่นกับลูกค้าดูในช่วงของต้นเดือนเนาะ อย่าไปกลัว อย่าไปกังวลว่าหุยลูกค้าจะไม่มีเงินซื้อ ช่วงของสิ้นเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงของการซื้อของอยู่แล้ว ดังนั้น รีแฮชให้หนักนะคะ รีแฮชให้หนักๆ แล้วก็เพิ่มยอดขายในบิลให้ได้เยอะๆ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น มันจะทำให้ใจเราฟู นะคะ เวลาที่เราขายบิลใหญ่ๆ บิลเยอะๆ ได้ rehash ได้หลายๆชิ้นในภายในบิลนะคะ มันจะทำให้เรามีแรงที่จะไปคุยกับลูกค้าในบิลต่อๆไปได้ง่ายมากขึ้น โอเคไหม พี่ฝากไว้สำหรับหัวข้อ สี่ แรงกระตุ้นนะคะ สวัสดีค่ะ
ส่งให้เธอนั้นไปทั้งทั้งที่ในหัวใจล้นความทรงจำ Don't cry don't cry ให้ขบวนรถไฟค่อยๆเคลื่อนไป และจะเก็บเธอไว้ในความทรงจำ